เจอคลิปนี้ในครั้งแรกคำตอบจะเป็นเวลาปัจจุบันของคุณเสมอ ขอให้มีความสุข
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะกับบุพเพสันนิวาสของชาวธาตุลมค่ะ วันนี้เป็นพลังงานที่เราจะมาเช็คนะคะ เรื่องราวความรักนะคะ บุพเพสันนิวาสรักรักใดที่กำลังเข้ามาอุปถัมภ์เราในอนาคต พลังงาน random นี้นะคะ เราก็ต้องมาเช็คก่อนว่าเรามีพลังงานของบุพเพสันนิวาสหรือเปล่า วันนี้เลือกใช้ไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานนิดนึงนะคะ จะได้ตอบย้ำความรู้สึกของคุณได้อย่างชัดเจนว่ามีจุดเชื่อมโยงหรือเปล่า คนที่เป็นเจ้าของ random นี้นะคะ เป็นชาวธาตุลม ชาวธาตุลมประกอบไปด้วยราศีเมถุนนะ ราศีตุล ราศีกุม ลัคนาเมถุน ลัคนาตุล แล้วก็ลัคนากุมค่ะ ฟังพลังงาน random นี้ไปพร้อมๆกันนะ ก่อนอื่นนะคะ คุณเข้าว่าคุณเคยเข้าใจคำว่าบุพเพสันนิวาสไหม มันเหมือนเป็นพลังงานว่า หรือเป็นจุดเชื่อมโยงของภพชาตินะคะ คือ เอ้ย เราทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันมาเนี่ย มันก็อาจจะมีอานิสงส์ผลบุญนะคะ ส่งผลให้ในภพปัจจุบันเนี่ยเรามีเกณฑ์ได้เจอกัน บางทีเราเจอกันแล้ว เราใช้ชีวิตอยู่กันแล้ว เราก็สิ้นสุดกัน หรือว่าจะคบกันยืดยาวจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร หรือมันจะมีสิ้นสุดกันต่างคนต่างมีครอบครัวก็ถือว่าเหมือนเป็นคู่มั่นคู่หมายคู่สัญญาตาม ตามเขาเรียกว่าตามบุพเพสันนิวาสอะเนาะ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราทำกรรมสัมพันธ์กันมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ก่อนอื่นเราจะไปรู้ถึงขั้นนั้น เราต้องรู้ก่อนว่าเรามีพลังงานตรงนี้ด้วยหรือเปล่า เรามีจุดเชื่อมโยงไหม เวลาที่เรามีความรักมักจะไม่ค่อยสมหวัง แล้วครั้งต่อไปเราจะสมหวังหรือเปล่า เอ๊ะ เขามาเกิดแล้วหรือยัง อ่ะ เราไปเชื่อมโยงด้วยพลังงานบุพเพสันนิวาสกันนะคะ ขอดูพลังงานบุพเพในตัวคุณก่อนนะว่ามีพลังงานมากน้อยแค่ไหนนะคะ พลังงาน random นี้อาจจะเป็นเรื่องราวของความเชื่อนะคะ ชอบไม่ชอบนะคะ ลองฟังดู ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านได้นะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่เราจะต้อง เอ่อ เขาเรียกว่ามีความเชื่อด้วยผสมกันใช้วิจารณญาณค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ เราไปดูพลังงานใบแรกลุ้นนะ ว้าว ยินดีด้วยค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ คุณมีพลังงานของโอ้โหถ้วยแห่งความรักมาแล้วที่หยิบยื่นมาให้ ดังนั้นคู่แท้คู่สัญญาเนาะ คู่ตามภพชาติหรือว่าบุพเพสันนิวาสย่อมส่งผลให้คุณได้พบเจอความรักในชาตินี้ในภพนี้ภพปัจจุบันนี้นะคะ ขอดูไพ่ใบที่สองนะคะ มีดวงสนับสนุนเกื้อกูลกันไปในทิศทางที่ดีอืม สามใบเป็นไพ่ตอบโจทย์เป็นพลังงานบวกนะคะ ไม่ได้มีไพ่ลบหรือว่าเป็นไพ่ของเอ่อวิบากกรรมอะไรมากมายนัก ดังนั้นนะคะ คู่บุพเพสันนิวาสที่คุณกำลังรอคอยอยู่นะคะ เอ่อ ถ้าไพ่สามใบเนี่ยปรากฏขึ้นคือคุณมี และจุดเชื่อมโยงของพลังงานนี้กำลังทำงานนะคะไพ่ในตำแหน่งของสามถ้วย การแต่งงานการมั่นหมายการเฉลิมฉลองการยินดีนะคะ หรือว่าการที่คุณได้มีพบเจอเขาเรียกว่าพ่อสื่อแม่ชักก็มีส่วนช่วยทำให้ความรักของคุณน่ะ มีความเป็นจริงเป็นจังมากขึ้นในเรื่องของการพบเจอด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปขยายความกันนะคะ เราจะขยายความด้วยใช้ไพ่ชุดใหม่เนาะ อ่ะชาวธาตุลมเปิดใจกว้างๆค่ะพลังงาน random นี้นะคะอาจจะเป็นเรื่องราวของเราหรือไม่ใช่ก็ได้อาจจะตรงคุณบางช่วงบางตอนหรืออาจจะส่งผลในอนาคตนะคะหรือบางคนก็เจอแล้วด้วยนะบางคนก็อาจจะบอกว่าเอ้ยอาจารย์เจอแล้วในอดีตอ่ะลองฟังดูใช่ราศีสัมพันธ์นักษัตริย์ด้วยหรือเปล่าเนาะหรืออีกอ่าอีกอย่างหนึ่งนะคะก็ต้องบอกว่า อาจจะมีเรื่องราวของ เขาเรียกว่าบางทีคุณอาจจะเข้ามาฟังเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวเนาะไม่ได้มาดูดวงนะคะถือว่าเออว่างแล้วก็มาเป็นเพื่อนยินดีต้อนรับทุกการรับฟังนะคุณจะฟังแบบไหนก็แล้วแต่เลยนะคะสิ่งดีๆรับไว้นะคะสิ่งอะไรที่มันเป็น เอ่อเรื่องราวที่เรารู้สึกแบบไม่ไม่ชอบใจเลยลองดูแรนดอมอื่นนะเรามาเริ่มกันเลยจ้ะ บุพเพสันนิวาสแห่งรัก รักใดที่กำลังมาอุปถัมภ์เราและมีเกณฑ์จะได้พบเจอเขาคนนั้นใช่หรือไม่ คุณมีเกณฑ์ได้พบเจอค่ะความรักของคุณนะคะอาจจะมีในรูปแบบของพลังงานของรักต่างวัยเข้ามาด้วยนะคะนี่ไพ่ของความรักเดี๋ยวอธิบายทีเดียวนะขออนุญาตเปิดไพ่ทำนายดวงก่อนนะคะรู้สึกว่ากำลังจัดสรรกำลังเริ่มต้นกำลังที่จริงน่าจะมีเกณฑ์พบเจอได้แล้วด้วยนะคะหรือบางคนนะคะก็น่าจะเป็นเวลาอันใกล้นี้แล้วที่จะได้พบเจอความรักในกลุ่มของบุพเพสันนิวาสเนาะใครก็ตามที่บังเอิญมาเจอแรนดอมนี้ด้วยความบังเอิญหรือโชคชะตาพามานะคะให้ บางทีความบังเอิญก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่คุณ เขาเรียกว่าดวงของคุณก็ได้นะ ไพ่ในตำแหน่งแรกนะคะมันจะซ้อนทับกันในเรื่องของความรักนะคะดวงของคุณจะมีเกณฑ์ได้พบเขาและเธอคนนั้นเนาะจริงๆแล้วอย่างที่บอกค่ะคุณอาจจะมีเรื่องของคนกลางนะคะอาจจะเป็นเพื่อนเราครอบครัวเราหรือรุ่นพี่รุ่นน้องหรือใครก็ตามเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวของการอ่าเขาเรียกว่าโยงใยชักนำให้เราได้มีความรักหรือให้เราได้เจอกันพอเจอกันเซนส์แรกที่คุณรู้สึกและสัมผัสได้คือคุณรู้สึกว่าเขาดูดีจังคุณไม่ได้มองว่าเขารวยจังนะคุณจะรู้สึกว่าเออเขาดูดีเขาเป็นคนที่พูดจา มีเหตุมีผลมีความคิดเป็นคนคุณจะมองตรงนี้ก่อนเลยมีความคิดพูดจาดีเนาะมีเหตุมีผลน่าจะมาจากการได้ แนะนำกันนะคะพอความรู้สึกตรงนี้มันคุณต้องการคนที่มีความคิดเป็นผู้นำและผู้ใหญ่อยู่แล้วพอคุณได้พูดคุยกับเขามากๆขึ้นนะคะโอ้โหมีทั้งแมวดำแมวขาวเลยเนาะความรู้สึกเขาเรียกว่าพลังงานเซนส์จุดเชื่อมโยงคุณมันจะเชื่อมโยงคุณปฏิปต่อคุณให้คุณรู้สึกแบบว่าเอ๊ะตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกเห็นตั้งแต่ที่ได้ทำความรู้จักกัน และพลังงานนี้จะถูกดำเนินต่อไปด้วยการกระทำของเขาที่มีต่อคุณนะคะ The Empress นะคะ ความสำเร็จความรักเนื้อคู่คู่มั่นคู่หมายคู่แท้คู่สัญญาคู่ภพชาติ หรือว่าบางคนก็เรียกว่าบุพเพสันนิวาสก็จะปรากฏขึ้น ดวงของการแต่งงานของคุณก็ปรากฏขึ้นเช่นเดียวกัน ดังนั้นคู่บุพเพสันนิวาสเนี่ยไม่ว่าคุณนะคะจะอยู่ในตำแหน่งของความสัมพันธ์ชายหญิง ความสัมพันธ์ชายรักชาย ความสัมพันธ์หญิงรักหญิง นั่นหมายความว่าคุณจะได้เจอคู่ที่มีความน่ารักเหมาะสมนะคะด้วยด้วยเซนส์ของคุณเลยแหละ แล้วถามว่าอ้าวแต่งงานมั่นหมายมีลูกนั่นหมายถึงบางคู่ก็อาจจะรับเป็นบุตรบุญธรรมนะคะในกลุ่มกรณีรักเดียวกันเพศเดียวกัน บางคนก็อาจจะมีสัตว์เป็นตัวเชื่อมโยงความสัมพันธ์เนาะแล้วแต่พลังงานนะคะ แต่บอกเลยว่าไพ่สามใบบน ห้าใบล่างก็ยังไปในทิศทางของพลังงานที่ดี ยังไม่มีจุดลบเลยนะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าเขาและเธอคนนั้นเนี่ยมีพลังงานเชื่อมโยงนะคะ กับราศีอะไรที่พอจะมองเห็นในเกณฑ์สมพงษ์สัมพันธ์นี้นะคะ ก็คงต้องพูดว่าจะมีกลุ่มของชาวราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎเนาะ แล้วก็เป็นกลุ่มของคนที่อยู่ในราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ ลองดูสิคะว่ามีใครเข้ามา สมพงษ์ในเกณฑ์นี้บ้างหรือยังในหกราศีนี้นะคะ ขยายต่อหรือว่าเน้นย้ำเข้าไปอีกนะในเรื่องราวของนักษัตรนะคะ นักษัตรที่เข้ามาเกี่ยวข้องจะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มของนักษัตรปีชวดนะ ปีกุล ปีขาน ปีเถาะ ปีวอก แล้วก็ปีระกานะคะ เขาอาจจะอยู่ในทั้งหนึ่งราศีและสมพงษ์กับหนึ่งนักษัตรกลายเป็นพลังงานโอ้โหคนเดียวอยู่ตรงทั้งราศีและนักษัตรมัน พลังงานนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เราได้รู้แล้วก็รักเขามากขึ้นก็ได้ค่ะ เราอาจจะงอนเขาน้อยลงนั่นแสดงว่าเขาอาจจะเป็นคู่ของเรานะคะ ลองดูการกระทำของเขาเป็นหลัก เวลาที่คุณรักกับเขาเนี่ยมันจะมีพลังงานบางอย่างที่คนรอบข้างอ่ะไม่ค่อยเนกาทีฟเท่าไหร่ คือสนับสนุนรักกันโอ้ดีเลยดีเลยรักกันเลย จะแต่งเมื่อไหร่ล่ะ มีน้องเมื่อไหร่ มีข่าวดีเมื่อไหร่ คือทุกเสียงจะเหมือนกับว่าไปในทิศทางที่ดีใจด้วยเฮโลด้วย หรือว่าเฉลิมฉลองด้วยนะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้แสดงว่าเป็นที่ชื่นชมกับคนรอบข้างจนน่าอิจฉา อิจฉาในที่นี้คืออิจฉาในความรักที่น่ารักที่เหมาะสมนะคะอ่ะขอดูพลังงานหน่อย ในภาพนี้นะคะ มีทั้งแมวดำแมวขาว แล้วก็มีทั้งห่านเนาะ มีห่านหรือหงฟ้ากันเนี่ยนะคะ แล้วก็มีลูกหลานแสดงว่าความรักของคุณเจอเนื้อคู่คู่แท้นะคะอ่ะต่อมาเราไปดูกันนะคะว่าเขาและเธอคนนั้นเป็นคนแบบไหนกันดีกว่านะคะ ความรักของคุณกับเขาเนี่ยจริงๆแล้วนะคะ ต้องบอกแบบนี้มันเหมือนมีเป็นเป็นรักต่างวัยด้วยแล้วหนึ่งอาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักคุ้นเคย หรือเราคุ้นเคยในครอบครัวเขาแต่เราไม่เจอไม่เคยเจอเขา หรือเราคุ้นเคยในเพื่อนของเขาแต่เราไม่เคยเจอเขา มันเป็นพลังงานที่ต่างคนต่างอยู่คนละเส้นทางอยู่แล้วนะคะ พอถึงเวลาค่ะพอถึงเวลาทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกกำหนดด้วยโชคชะตานะคะฟ้าลิขิตเนาะคุณทั้งคู่ก็จะมีเกณฑ์ได้เจอกันต่อให้คุณไม่เคยเห็นหน้าหรือเจอกันเลยกันหรือไม่เคยพูดคุยกันแต่รู้สึกว่าพอจะมีใครแนะนำให้เราเรารู้สึกอยากรู้จักเขาอยากตื่นเต้นที่จะได้รู้จักเขานะคะเขาเป็นคนจริงจังเรื่องของการทำงานไม่ผิดเพี้ยนค่ะเป็นคนตั้งมั่นเป็นดวงชีพจรเป็นดวงที่เคลื่อนที่ไปตามหน้าที่การงานนะคะงานอยู่ตรงไหนตัวเขาแต่เขาเป็นคนไม่อยู่นิ่งแสดงว่าเป็นนักประสานงานหรือว่านักเดินทางคนหนึ่งที่ติดต่อเชื่อมโยงงานนะคะอาจจะเป็นที่ปรึกษาหรือว่าไปตรวจงานหรืออาจจะเป็นเจ้าของกิจการที่ไปตรวจงานนะคะเพราะดวงของเขาอะมักจะจรตามแรงของของการทำงานนะคะทิศทางตามการทำงานเป็นคนพูดตรงๆอาจจะพูดเป็นถามว่าโรแมนติกไหมเขาเลือกโรแมนติกสำหรับคนบางคนและเป็นคนพูดตรงเวลาที่บริหารงานนะคะบาดจิตบาดใจเลยทีเดียวนะแต่กับคนรักเนี่ยจะเป็นอะไรที่อ๋อเต็มที่นะคะพูดจาเพราะหวานล้อมและเป็นคนที่มักจะทำอะไรเพื่อคนรักแต่มักแต่แล้วเวลาที่จะให้ของคนรักเนี่ยมักจะไม่ใช่ของอะไรที่มันดูเหมือนขอใช้คำนี้นะคะไร้สาระหรือแปลงเป็นสินทรัพย์อะไรไม่ได้เขาเป็นคนที่เวลาให้ของคุณเช่นอาจจะให้เป็นทองอ่ะให้เป็นสลากออมสินอ่ะให้เป็นลอตเตอรี่ถูกไม่ถูกก็ไม่รู้แต่มันเหมือนว่ามันมีนัยยะว่าเฮ้ยมันสามารถแปลเปลี่ยนได้มากกว่ามูลค่านะคะหรือซื้อเป็นอ่า ซื้อเป็นอัญมณีที่มีราคาซื้อเป็นนาฬิกาที่ราคาไม่ตกหรืออารมณ์ประมาณนี้หรือซื้อเป็นที่ดินหรือซื้อเป็นรถเป็นบ้าน เป็นอะไรที่คุณได้ใช้เอาเป็นว่าที่คุณได้ใช้และสามารถซื้อมาขายไปได้มันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ที่เขาจะให้คุณนะคะ ทีนี้ถามว่าจะไม่พาไปกินเลยเหรอเขาก็ก็ตามชีวิตของความรักอะค่ะก็พาไปกินแต่เวลาที่เขาให้ของเขาเป็นคนคิดเยอะหน่อยว่าของสิ่งนั้นมันน่าจะตอบโจทย์ได้หลากหลาย แล้วมันก็น่าจะให้คุณได้มากมายอย่างเงี้ยอย่างจะซื้อกระเป๋าสตางค์ให้คุณอย่างเงี้ยก็ต้องต้องดูว่าพิถีพิถันหน่อยอะไรแบบนี้มีช่องมากพอไหมทำจาก ตัวหนังอะไรหรือว่าทำจาก ผ้าเกรดอะไรอะไรก็เป็นแบบนี้นะคะมีความคงทนมีการแบบละเอียดในเรื่องของการให้ของคนรักนะคะดังนั้นเขาก็จะเนียบในเรื่องของการทำงานเวลาที่เขาทำงานหรือบริหารงานหรือบริหารลูกน้องเขาจะตรงไปตรงมาเนาะเป็นคนทำงานดวงจรนะคะโชคชะตานำพาให้คุณได้ปลดล็อกได้เจอกันนะรอบนี้เป็นการเกิดใหม่การพบเจอใหม่นะคะก็จะได้เจอได้เรียนรู้กันใหม่ประสบการณ์ความรักที่ผ่านมาก็ ฝังกบไปนะคะฝังกบไม่ต้องเอามาคิดไม่ต้องเอามาหวนคืนไม่ต้องเอามาทำให้เป็นกังวลใจนะคะเริ่มต้นใหม่นะคะแต่แต่แห่งสวรรค์ร้องและคุณก็ล่องลอยและเริ่มต้นใหม่กับการเกิดใหม่กับความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะจากนี้ไปจะเป็นยังไงก็เรียนรู้กันไปเหมือนอ่านหนังสือเล่มใหม่ที่เราไม่รู้ตอนจบแค่ทำทุกวันอย่างตั้งใจและมีสมาธิในการดูแลหัวใจซึ่งกันและกันเนาะแล้วก็ชุ่มชื้นหัวใจกันไปทีนี้เราไปดูว่าเขาคนนั้นนะมีฐานะเป็นอย่างไรนะ ถ้าถามว่าพลังงานของเขาเป็นไพ่ใบใหญ่เนาะน่าจะมาในตำแหน่งถือว่าน่าจะดีโอ้ The World แสดงว่าเขาอาจจะมีเกณฑ์เป็นคนที่ต่างทั้งต่างทั้งตัวอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างทั้งเชื้อชาติต่างทั้งสัญชาติด้วยก็คืออาจจะนับไม่ได้นับถือศาสนาเดียวกันกับเราก็ได้เนาะเป็นชาวต่างชาติก็ได้เป็นคนที่เดินทางตลอดเวลาทีนี้ถามว่าถ้าเป็นแบบนี้คุณจะปิดกั้นคนไทยไหมถ้าเป็นคนไทยก็จะเป็นคนที่ดวงเดินทางเยอะมากในเรื่องของการทำงานอืมเดินทางต่างประเทศเดินทางต่างจังหวัดค่อนข้างบ่อยนะคะ เป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะมีความชัดเจนกาอ่าเป็นคนที่ถามว่ามีมีชีวิตที่ อุปถัมภ์คุณได้ไหมอุปถัมภ์คุณได้นะเขาสามารถอุปถัมภ์คุณได้แต่การอุปถัมภ์ของเขามักจะมีเหตุมีผลเสมอนะคะจะไม่ได้ฟุ่มเฟือยจะไม่ได้ให้ในสิ่งที่มันแบบว่าปนเปื้อแบบโอ้โหแบบละลายแม่น้ำด้วยเอาเงินไปละลายแม่น้ำอันนี้ไม่ใช่นะคะคุณเจอคนที่ค่อนข้าง จะถามว่าตนีทีเหนียวไหมไม่นะเพราะเขารักคุณแล้วเขาตั้งใจทำแต่เขารู้ว่าเงินแต่ละบาทมันหายากดังนั้นเวลาที่เขาจะซื้ออะไรมักจะคิดหน้าคิดหลังเสมอเหมือนกับที่เขาเวลาที่เขาจะคบกับคุณเขาก็มองแล้วว่าคุณสามารถคุณเขาชอบคนที่ มีความเป็นผู้ผู้หญิงผู้หญิงหรือมีความเป็นแม่ของลูกหรือว่ามีความเป็นคนใจดีใจเย็นเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาที่เขาทำงานบางทีมัน บางทีเขาอาจเขาเป็นคนพูดน้อยอะนะบางครั้งคุณอาจจะต้องใจเย็นมากๆเขาจึงชอบคนใจเย็นนะคะ การติดต่อสื่อสารของคุณทั้งคู่จะเป็นพลังงานออนไลน์นะคะโลกโซเชียลออนไลน์นะคะช่องทางออนไลน์การพิมพ์ไลน์อะไรแบบนี้นะคะ อุปสรรคอย่างเดียวของความรักความสัมพันธ์ของคุณก็คือเขาเป็นคนตรงไปตรงมานั่นเองแต่กับคุณเขาโรแมนติกอยู่แหละแต่เวลาที่เราอะอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้เงี้ยบางทีเขาก็ต้องมีมีเหตุและผลในการคุยกับเขาหรือว่าถ้าคุณจะทะเลาะกันกับเขาเขาจะยอมคุณนะคะแต่การยอมของเขานั่นไม่ได้หมายความว่าเขาผิดนะเขายอมเพราะว่าเขารักคุณมากกว่าแล้วพอคุณใจเย็นลงเมื่อไหร่เขาจะเลือกที่จะหันหน้าเข้าไปอธิบายให้คุณฟังว่าสิ่งที่คุณคิดณเวลานั้นที่ไม่รีบอธิบายเพราะว่าอธิบายไปมันก็กลายเป็นโมโหกันเปล่าๆนะคะเขาก็จะใช้เหตุผลตอนหลังเสมอเพราะเขาเป็นเขาไพ่ในตำแหน่งเนี้ยกับตำแหน่งเนี้ยนะคะต่อให้ทะเลาะกันกับคุณ fighting กันอยู่ทะเลาะกันอยู่เขาเลือกที่จะเงียบนะคะและเขาเลือกที่จะใช้เวลาในช่วงที่คุณอารมณ์นิ่งขึ้นเขาก็จะอธิบายถือเป็นคนที่มีความชัดเจนนะคะเป็นคนมีเหตุมีผลฐานะอุปถัมภ์ค้ำคูณได้นะคะ แต่ว่าเขาจะโดดเด่นชื่อเสียงด้านการงานมีชื่อเสียงด้านการงานซะมากกว่าการเงินนะ ไพ่ในตำแหน่งต่อมาค่ะเขาเวลาที่เขามีเวลาอยู่กับคุณเขาจะทำอะไรบุพเพสันนิวาสนี้แบบว่าเหมือนกับว่าคุณกับเขาไม่รู้จักกันต้องเรียนรู้กันใหม่นะคะไม่รู้เขาชอบอะไรชอบสีอะไรชอบกินอะไรชอบไปเที่ยวแบบไหนมันเป็นการเรียนรู้กันใหม่หมดเลยแต่ก็ไม่ใช่ถึงขั้นจะต้องขึงขังหรือว่าต้องเอาเรื่องเอาราวนะคะให้เดินทางสายกลางค่ะพลังงานของความรักของคุณก็คือเรียนรู้กันไปทีละนิดทีละหน่อยไม่ต้องบังคับให้เขาเป็นเราเราเป็นเขาให้เขาเข้าใจเราเราเข้าใจเขาอันนี้จะดีที่สุดเดินทางสายกลางความสัมพันธ์น่าจะไปรอดกว่า พลังงานความรักบ่งบอกว่าที่ผ่านมาทั้งคู่เนี่ยผ่านประสบการณ์ความรักที่ไม่ดีมาหมดละค่ะ พูดง่ายๆคือเขาก็อาจจะมีประสบการณ์ความรักที่เคยแบบว่ามีรักสามเศร้ามาก่อนตัวคุณก็มีเกณฑ์ในนี้ด้วยนะคะ มันก็เลยเป็นพลังงานที่ปงได้นะคะ ความรักครั้งนี้จึงเป็นความรักที่ เข้าใจแหละ ไม่อยากสูญเสีย ไม่อยากพัดพราก ไม่อยากพังทลาย เพราะว่าเจ็บมาบ่อยแล้ว เจ็บมาหลายรอบแล้ว ก็ถึงได้บอกให้เขาว่าคุณจะต้องนับเป็น The Fool ก็คือศูนย์ ไม่รู้อะไรกันเลยไม่รู้เขาชอบอะไร ก็แค่เรียนรู้อย่างค่อยเป็นค่อยไปในพลังงานของไพ่ศีลธรรม ก็คือเรียนรู้อย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่ต้องเปลี่ยนเขาให้มาเป็นให้ให้เขาเข้ามาหาเรานะคะ ต่างคนต่างเดินทางสายกลาง ทุกคนมีประสบการณ์ความรักที่ยอดแย่มาทั้งนั้น ขอใช้คำนี้เลยยอดแย่นะคะ โดนสวมเขาบ้างแหละ โดนไม่ซื่อสัตย์บ้างแหละ หรือแม้กระทั่งโดนหักหลังบ้างแหละ หรือว่ารักสามเศร้าเราสามคนบ้างแหละ ที่ผ่านมามันเจอกันมาเยอะแล้ว พอมาเจอรักครั้งใหม่เขาก็ไม่ปรารถนาที่จะให้มันพังทลายอีก เพราะเวลาพังทีคุณทั้งคู่เหมือนกันตรงที่เวลาพังเนี่ยใจมันพังไปด้วย แล้วมัน มันฟื้นคืนลำบากนะคะ มันทำให้เข็ดขยาดกับความรักครั้งใหม่ กลัวหยิบจับคนนั้นคนนี้มาเป็นแฟนแล้วกลัวมันจะพัง ครั้งนี้เขาก็กลัวพังอีกนะ เพราะฉะนั้นต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยนะ อ่ะ ขอดูพลังงานหน่อยว่า เอ่อ เขารักคุณมากไหมในครั้งแรกที่มีโอกาสได้บุพเพสันนิวาสมาเจอกันนะคะ เขารักคุณมากไหม โอ้โห คือเขาจะเต็มที่เลย ครั้งแรกที่ได้เจอกัน เขาจะนัดคุณไปกินข้าวเลยนะคะ แล้วก็ดูแลเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดี เขารู้สึกพอพึงพอใจแล้วรู้สึกชอบคุณมากนะคะ แล้วก็อยากจะเรียนรู้คุณอย่างเงียบๆ ดีไม่ดีนะคะ อาจจะมีคนแนะนำคุณให้กับเขาก่อนที่จะมาแนะนำเขาให้กับคุณด้วยซ้ำ แสดงว่าเขาอาจจะรู้เกี่ยวกับตัวคุณบ้างมาแล้ว เพราะเขาเป็นคนที่ชอบรู้ว่าเออถ้าถ้ามีใครแนะนำเขาชอบเข้าไปสืบค้นก่อน หรือเข้าไปส่อง Facebook คุณก่อนก็ได้นะคะ แสดงว่าเขารู้จักคุณก่อนที่คุณจะรู้จักเขานะคะ แล้วเขาก็ตกหลุมรักคุณในวินาทีแรกที่เขาเห็นแล้วก็สัมผัสได้ แล้วก็ส่องมองแอบส่องแอบดูนะคะ ชอบค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะคะ เขาอยากจะติดต่อกับคุณค่ะ แต่เขาไม่กล้าติดต่อเนาะ เพราะดังนั้นเวลาคนที่มีใครเชียร์คุณให้กับเขาเนี่ยนะคะ หรือเชียร์เขาให้กับคุณเนี่ย แสดงว่าเขาเป็นฝ่ายตกหลุมรักคุณในวินาทีแรกก่อนนะ นี่ไง Queen of Cup เขารักคุณค่ะ เขาอยากติดต่อคุณ แต่ว่าเขาอาศัยคนกลาง เพราะเขาเป็นคนไม่กล้าที่จะติดต่อใครนะคะ เขาจึงอาศัยสารข้อความผ่านคนกลาง แสดงว่าตัวคุณเนี่ยจะต้องมี ความรักครั้งนี้คุณจะต้องมีเกณฑ์ที่จะต้องมีคนกลางเข้ามาช่วยชักนำให้เจอกัน และถ้าให้พูดตรงๆก็คือเหมือนเขารู้จักคุณก่อนจากการแอบไปส่องคุณแล้วด้วยในเวลานี้นะคะ ลองถามเขาดูนะ ถ้าได้รักกันแล้วอะนะ ขอเปลี่ยนพลังงานไพ่ค่ะ ชาวธาตุลม อ่ะ เดี๋ยวเราจะตั้งคำถามกับหัวใจกันอีกรอบนึง รักครั้งนี้จะไปในทิศทางใดบ้าง และต้องระวังเรื่องอะไร ทิศทางใด เอาขอทิศทางก่อนนะ อ่ารักครั้งนี้เป็นรักครั้งใหม่ต้องระมัดระวังอารมณ์นะคะ การสื่อสารเนาะนะคะ The World มาอีกแล้วนะคะ และให้รู้ว่าเขากับเราเนี่ยจะมีโอกาสได้เจอและเป็น The Lover เป็นคู่รักด้วยนะคะอ่านั่นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ สี่ถ้วยค่ะ คุณทั้งคู่มีเสน่ห์ทั้งคู่ แต่คุณจะเลือกกันและกันนะ The Empress มาอีกแล้ว The Empress ไพ่จักรพรรดินีมาอีกแล้วซ้ำสองรอบคู่นี้ไม่แคล้วกันอย่างแน่นอนนะคะ คู่นี้กว่าจะเจอกันก็ยากแสนเข็ญ พอเจอกันแล้วเนี่ยก็มีการตกหลุมรักกันมีความอบอุ่น เขาเรียก The World เขาเรียกโลกใบนี้มันเหวี่ยงคุณทั้งคู่มาให้เป็นคู่รัก The Lover กัน พอเป็นคู่รักแล้วต่างคนต่างก็ดูแลเอาใจใส่นะ ลองผิดลองถูกชอบนั่นชอบนี่เรียนรู้กันไปใหม่ๆนะคะ มีการแบบว่าอย่างเชิงปฏิเสธกันอยู่บ้างแหละ แต่สุดท้าย The Empress คุณก็ได้เป็นพลังงานของความรักซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ต้องมีข้อควรระวังใดๆค่ะ แค่ทำตามหัวใจไปตามไปตามความรู้สึกก็พอ ไม่ต้องมีเจ้ายศเจ้าอย่างนะคะ ถ้าคุณคิดว่าโชคชะตานี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวทูตค่ะนำพา The Lover ให้มาเจอกันด้วยโลกใบนี้เหวี่ยงคุณทั้งคู่ แม้ว่าจะมีตัวเลือกมากมายสุดท้ายคุณก็เลือกกันและกันนะคะ ดูตามตำแหน่งที่ชี้นะอ่ะเราไปต่อนะว่า เราควรจะเสริมดวงความรักอย่างไรเพื่อความเป็นมงคลนะคะ ไม่ได้เพื่อแก้อะไรนะ เพื่อความเป็นมงคลนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ หมายถึงคุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนนะคะ ในเรื่องของตัวเองนะ แล้วก็ใจร้อนให้น้อยลงนะคะ ส่วนการทำบุญนะคะ คุณสามารถทำบุญกับสิ่งที่คุณปรารถนาได้เลยนะ แบ่งปันส่วนหนึ่งไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตนะคะ ในการทำบุญแล้วก็ทำทานนะคะ อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ เข้าใจเขาเข้าใจเรา การทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้แก้เคล็ดด้วยการทำบุญกับเด็กค่ะ เด็กในที่นี้โรงพยาบาลเด็กก็ได้นะคะ เด็กที่เกิดมาพิการซ้ำซ้อน มูลนิธิเด็กต่างๆ นานา ลอง search ดูนะ คุณมีเกณฑ์ทำบุญกับเด็กแล้ว มันจะอุปถัมภ์ค้ำคูณดวงความรักเป็นอย่างดี ลองดูค่ะ ไม่ลองไม่รู้นะคะ นี่คือพลังงานความรักที่อาจจะเป็นสิ่งที่โชคชะตาพาให้เจอพลังงาน random นี้ก็ได้นะคะ บุพเพสันนิวาสคุณมีไหมมีเป็นบุพเพแห่งรักใช่ไหม ใช่ รักใดที่กำลังมาอุปถัมภ์ก็รักอย่างที่บอกค่ะ ซึ่งเขาเป็นคนที่จริงจังการทำงาน ลองดูสิคะ ใช่เขาและเธอคนนั้น สัมพันธ์ราศีสัมพันธ์นักษัตร มีพลังงานเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าเนาะ ก่อนอื่นค่ะ สามารถที่ถ้าพึงพอใจเนาะในพลังงานนี้มีความรู้สึกแบบว่าทำให้เราหัวใจพองโต สามารถที่จะดูในคำอธิบายของคลิปนี้นะคะ จะมีเรื่องราวการแบ่งปันนะคะ ค่าครูหรือว่าการกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณเนี่ยนะคะ ที่เป็นหัวใจตัว เอส ใต้คลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นพลังงานเลือกทางใดทางหนึ่งได้เลย เพื่อเป็นพลังงานสนับสนุน แต่ไม่ต้องทำก็ได้หรือแค่แชร์ก็ได้ค่ะ แชร์เพื่อทำให้เราได้เปิดปาฏิหาริย์แห่งรักดวงเราจะได้กว้างขึ้นนะ วันใดที่เราอึดอัดอาจจะได้สิ่งที่หลายๆคนแชร์ออกมาแล้วทำให้เราปลดล็อกก็ได้ค่ะ แชร์เถอะค่ะ ถ้ามันเป็นความสุขที่ดีนะ มี มีความสุขมากๆนะคะ กับเรื่องราวความรักที่ร้อยเรียงถักทอเป็นคำพยากรณ์ในแรนดอมนี้นะคะ วันนี้คงลาไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีค่ะ